สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ มาอีกแล้วนะครับ มีสินค้ามานำเสนออีกแล้วนะครับ ปลาส้มตะเพียนตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ เลยนะครับ ปลาตะเพียนนะครับ หนัก 1 กิโลนะครับ 1 กิโลนะครับ ปลายๆ ให้ประมาณสักเกือบครึ่งขีดนะครับผม ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ปลาส้มตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ นะครับ 1 โลนี่ได้ประมาณสักสี่ตัวเลยนะครับผม 1 โลนี่นะครับผม นี่นะครับ จะเป็นเซตนะครับผม ใครอยากเอาส้มตัวอย่างเดียว หรือว่าอยากเอาปลาส้มก้อนใส่ด้วยก็คิดราคาเดียวกันนะครับ เซตนี้เซตละ 160 บาทนะครับผม ทักเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับ มีปลาส้มตัว มีปลาส้มก้อนชิ้นในห่อเดียวกัน นี่นะครับ หรือใครอยากได้แบบไหนก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ 087 491 6629 นะครับผม 083 569 7899 นะครับ ปลาส้ม ปลาส้ม